เผยข้อมูล Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ผ่านการรับรองจาก Bluetooth SIG รองรับ Bluetooth v ห้าจุดสาม แล้ว ล่าสุดสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นท็อปสุดของ Galaxy A Series ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้ผ่านการรับรองจาก Bluetooth SIG แล้วครับ ตามที่ปรากฏบน Bluetooth SIG เผยว่า Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี โมเดล เอส เอ็ม เอ ห้าสี่หก วี จะรองรับ Bluetooth ห้าจุดสาม ครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นการรับรองแล้ว ก็ยังเป็นการบอกไกลๆว่าในรุ่นนี้ใกล้จะเปิดตัวแล้วครับ คาดว่า Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Exynos หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Mali จี หกสิบเก้า ให้แรมมาที่ หก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ให้กล้องหลังความละเอียดสูงสุด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ